วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงหน้างานกันอย่างปลอดภัยนะคะ วันนี้นะคะเราก็เล่นอยู่ที่ขอนแก่นนะคะอำเภอชุมแพนะคะ วันนี้นะคะเราก็เล่นอยู่ที่วัดนะคะ วัดชลประทานนะคะ บ้านโป่งเอียดนะคะตำบลขัวเรียงนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศหน้าเวทีนะคะ ตอนนี้นะคะ เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วนะคะ โอ้ สวัสดีค่ะเพิ่งตื่นตี
บ้านสินอน
เอาของสีนอน โอ้ พักผ่อนพักผ่อน นี่นะคะ วันนี้นะคะ เป็นงานกฐินนะคะ บัตรหน้างานนะคะ 49 บาทนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ข้างหลังเวทีก็จะเป็นทิวเขาสวยงามมาก นี่นะคะ จุดตั้งมิกนะคะ โอ้โห พ่อแม่พี่น้องก็เสือมาปูแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ ปูเสือจับจองที่นั่งกันแล้วนะคะ โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่โยค่ะ
ได้คลิปยัง
เป็นไง เพิ่งมาถึง
ไหนยายปันล่ะ
พี่ปันพักผ่อน
ไปรีบถ่ายไป พี่กำลังจะ
โอ้โห บรรยากาศสวยมากคือแบบข้างหลังอะ
บัตร49 บาท
ทิวทัศน์ ภูเขา
บัตร49 บาท
49 บาท แบบ <laughs> ปุ๊กปิ๊กมาก
น่ารักเนาะ น่ารัก
โอ้โห จองพื้นที่แล้วก็จับ จุด ปักเสาไว้ด้วยนะคะ โอ้โห
ถ่ายรูปก่อนไว้เป็นหลักฐาน
โอ้โห มีเขียนชื่อด้วยนะคะ เขียนว่าอะไรเนาะ ห้ามย้ายของข่อยนะคะ เปิด <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะแม่เป็นไหนแน่
ฮะ
มาแต่ไสนี่
อยู่บ้านนี่ละลูก
อ๋อ
แม่มาหาปูศาสตร์
ปูละติ
ปูอยู่หัวรถนั่นจังว่าเบิ่งมันสิอยู่ขอคืออยู่กลางมันนี่เนี่ยนะ
โอ้โห มาปูตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ฮะ
มาปูตั้งแต่จักโมงจ้ะ
หัวก็มาน่ะ
โอ
ยายอยู่วัดนี่ยายบ่ได้ไปแห่น้ำเพิ่น
้
วันนี้ก็เลยโอ้ไปหาปูศาสตร์ไว้ถามหมู่ก็น่าสนดอกเนาะ
โอ้ นี่นะคะมาให้กำลังใจพวกเรานะคะ
อีลาเป็นแอดมินเพิ่นติ
แม่นจ้ะ
โอ้ยมาดีแท้
นี่นะคะเจอกันหน้าห้านนะคะคืนนี้นะคะ
ยายแห่งกัน เบิ่ง ซุมื้อซุมื้อจนนอนหลับ โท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 มาพอแอดมินตัวจริงบ่เนี่ย
ค่ะ หนูเป็นแอดมินพี่ปัญปัญค่ะ
ติ
แมนจ้ะ
เออ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะติดตามตลอด
<laughs> น่ารักมาก
เออยายเห็นอะไรยายก็กดให้อยู่
<laughs> น่ารักมากนี่เจอกันคืนนี้นะคะนี่บ้านอะไรนะคะ
เออ ค่ะค่ะ บ้านโป่งเอียด
บ้านโป่งเอียดนะคะนี่วัดชลประทาน
ค่ะ ค่ะ
นี่
ไปให้ยายพี่น้องเห็น
<laughs> นี่นะคะเจอกันนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะกำลังตั้งนั่งร้านนะคะ พื้นที่กว้างขวางมากค่ะใต้ร่มไม้นะคะ ร่มรื่นร่มเย็นมากวันนี้นะคะอากาศดีมากค่ะไม่ร้อนนะคะ พี่โยกินข้าวหรือยังคะ กินข้าวหรือยังคะ ได้กี่คลิปแล้วคะวันนี้
อะไรนะ
ได้กี่คลิปแล้ว
เพิ่งได้คลิปหนึ่ง กำลังเริ่ม
<laughs> พี่
แต่ว่าเน็ตไม่ค่อยได้เรื่องเลย
มาถึงกี่โมง เน็ตช้า โอ้ถ้าพี่เน็ตช้าแล้วหนูน่าจะอัพไม่ได้เลย
อันนี้ของถูก
นี่นะคะบางวันมันก็อัพไม่ได้นะคะเพราะว่าพอคนมาเยอะมันก็แย่งสัญญาณกันนะคะก็เลย คลิปลงล่าช้านิดนึงนะคะ สิลงช้าลงเร็วก็เบิ่งให้แหน่เด้อจ้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ยังเลยค่ะ พี่หมอ
ไม่รู้ว่าแกทำอะไร แต่แกทำเสียงก้องก้องก้องก้างงานแล้ว
อยู่ไปไหม
แกน่าจะเสร็จแล้ว
พี่จะไปถ่าย
คิดว่าฉันจะถ่ายอยู่แถวนี้อีกแต่แกไม่ แกน่าจะ ตรงนั้นเป็นอะไรอ่ะ
อันไหนคะ เซ
ฝั่งนี้ โรงเรียนเหรอ
มันเป็นหมู่บ้านนะคะ
เหรอ
ใช่ แล้วก็มีโรงเรียนอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ๊ย
สวัสดีครับ โอ้ย
<laughs> ลืม <laughs> นี่นะคะบรรยากาศ บ้านโป่งเอียดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ